เออบีอยู่ในโรงอ้าว เฮ้ย หงายหลังเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนนี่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  โอ้ยเต็มเต็มครับนี่ไง ให้ชื่อคลิปนี้ว่าโรงเรียนร้างสร้างทับป่าช้าเก่าโรงนี้จะติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาครับประวัติเนี่ยคือก่อนจะมาเป็นโรงเรียนเนี่ยเคยเป็นป่าช้ามาก่อนครับป่าช้าเก่าวันหนึ่งเกิดแบบว่าจะเอาพื้นที่ตรงนี้มาทำประโยชน์มาทำเขาก็เลยได้ทำการทำพิธีล้างป่าช้าแล้วสร้างมาเป็นโรงเรียนแต่สุดท้ายแล้วอ่ะความเฮี้ยนความอาถรรพ์นะจากที่มันเคยเป็นป่าช้ามันก็เลยทำให้โรงเรียนเนี้ยต้องปิดตัวลงแล้วล้างในที่สุดนี่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบีมัดรวมจะเจอกับอะไร
มีนี่ด้วย มีนี่ด้วย เขาเรียกอะไรนะ อังกะลุง อังกะลุง อังกะลุง
อังกะลุงนะไม่ใช่อังกะป้า
นี่อะไร อันนี้น่าจะเป็นเล ค้างเหรอทุกคน ค้างอย่างเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอังกะลุงดังเฉย
เนี่ย เฮ้ย
ดังไม่หยุดด้วย
มีเสียงเฮ้ย เฮ้ย
มีเสียงพูดว่าออกไปทุกคน
เฮีย
อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย โอ้ย
เนี่ย ชัดเลย เรียบร้อยลงแล้วครับลงแล้วบีลงแล้ว เอา บีกล้อง เอามืดเลย เอ้ย
ดับไฟอะไรมืออยู่นี่ มืออยู่นี่ กล้องอยู่นู่น
เออบีอยู่ในโรงอ้าว เฮ้ย มีเสียงสวดอะ
ไม่ได้อยู่ตรงกล้อง เฮ้ยเฮีย
เนี่ย
มึงใครวะ
มีเสียงสวดทุกคนได้ยินไหมมีเสียงสวด
เฮ้ย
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 เรียบร้อยบีลงแล้วปลึ๊บ ทุกครั้งที่บีลงนอนในโรง ในคลิปนี้นะ แสงไฟจากกล้องจะหรี่ทันทีเลย เนี่ยติดเลยเหมือนรู้ใจเลย
อยู่ยังอยู่ยัง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนจีวร จีวรสีส้มเลยส้มชัดเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยเงียบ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  เหมือนมีเสียง รอบๆโรงมีเสียงรอบๆโรง
บีไม่ตอบแล้วครับ เอากล้องล้ม กล้องล้มไปแล้ว นี่เสียงสวดเลยเสียงสวดแทรกเข้ามาเลย เฮ้ยเสียงแปลกๆเฮ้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  โอ้โหกว่าจะมาได้มีเกือบตาย เป็นไงมั่งเนี่ย
บีบี บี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 ใจเย็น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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บี บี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  บี
โอ้โหเต็มเต็มครับนี่
บีออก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 มามามาลุกขึ้นลุกขึ้น เฮ้ยเมื่อกี้ชัดมากเลยบี
ยังยืนอยู่เลยอ่ะ ล่าท้าผีไทยมากับคนนี้เลยเด็กผีหลง Official อันเนี้ยมาบ้านทรงไทยบ้านเรือนไทยนี่ให้ชื่อว่าเครื่องดนตรีไทยอาถรรพ์ต้องบอกกันว่าบ้านนี้เป็นบ้านไม้เรือนไทยเก่า100 ปีอาถรรพ์แรงเฮี้ยนจัดอาถรรพ์แบบแรงมากเฮี้ยนมากเฮี้ยนเฮี้ยนแบบเฮี้ยนดุเฮี้ยนจัดจนไม่มีใครกล้าเข้ามาดูแลบ้านหลังนี้ต่อเลยครับแม้กระทั่งลูกหลานเองก็ยังโดนซึ่งบ้านนี้เคยเป็นบ้านของครูวงดนตรีไทยเก่าและยังมีเครื่องดนตรีไทยตั้งอยู่กลางบ้านเลยครับเราไปรับชมกันเลยครับผม
โอ้ย อย่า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 ตกใจอย่าตกใจ เสียงระนาด ไอ้รัน ไอ้รันไอ้รันไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าวิ่ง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  ไอ้รัน ไม่วิ่งไม่วิ่งเข้าไปดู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 ดิ ไปดูซ้าย
นี่ครับ
ยังสั่นอยู่เลย
เครื่องดนตรียังอยู่ครบเลยอ่ะ ฝุ่นก็ยังจับอยู่เลยเนี่ย
กูเสียวว่าเล่นแล้วจะหยุดไม่ได้อะดิ
อุ้ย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  เอ้าเฮ้ยหงายหลังไม่เฉยเลย หงายหลังเฉยเลย
ลันลันลัน ไอ้ลันลัน
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ไอ้ลันมึงทำอะไรเนี่ยลัน ลัน ไอ้ลัน เฮ้ย
เอ้า
โอ้ย ลัน ลัน ลันเฮ้ย หยิบไป ทางนี้ทางนี้มาพี่มาพี่ ลันมันไม่เคยมาทำแบบนี้พี่ ลัน ลันลัน
เฮ้ยเฮ้ยมานี่แล้ว
ลันอย่าวิ่งใจอย่า มีอะไรเปล่า แล้วตอนที่พี่โอ๊คโดนหนักนะเว้ย
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร อะไรไหนวะ เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้ลันเตียงไม่มีเปิดดิ ดู เดินไป
โอ้โหนั่งอยู่นี่เลย
มึงถือจออย่างงี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยาหนีอย่าทิ้งกู
เอาแล้วครับเชิดจะบรรเลงแล้วครับ
ลัง
ครับพี่
เกิดอะไรขึ้นมึงห้ามวิ่งทิ้งกูเด็ดขาด
ได้พี่ พี่เชิดผมกลัวพี่เชิด พี่เชิด
เอ้าเชิดไม่ได้ตีแล้วเสียงมาจากไหนอะ
พี่เชิด
อ้าว ใช่ไหมนั่นไงนั่งอยู่นั่นไงตีอะไรละ
พี่เชิด
โอ้ยวิ่งมาแล้ว คลิปนี้ให้ชื่อว่าผีอีแหม่มต้องขอประทานอภัยนะครับ ถ้าคำมันไม่สุภาพแล้วไปตรงกับชื่อของบุคคลท่านใดต้องกราบขอประทานอภัยพอดีว่ามันเป็นชื่อเรื่องอย่างนั้นจริงๆต้องขอโทษด้วยอันนี้คือ location ตึกร้างที่สร้างไม่เสร็จแล้วเพจเจแทนเพื่อนผีก็มาพิสูจน์ที่นี่ครับเป็นตึกที่สร้างติดกันอันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เฮี้ยนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับเจแทนเพื่อนผี
เออเห็นปะ เนี่ยทุกคนดูดิเห็นปะ เฮ้ยมึงยืน
ไอ้ตึกนู้นมีใครโดดมาตายเปล่าโดดลงมาโชว์หน่อยเลย
เออ
มึงตีอยู่ผีตึกนี้เปล่า มึงโชว์นี่เปล่า
ท้าให้ผีสองตึกตีกันซะแล้ว
เออแม่งอยากจะลงหนังเลยเนี่ยแม่งใหญ่อย่างเงี้ยดูดิ ตอนที่กำลังเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนมีเสียงทุกคนได้ยินไหมอ่ะ
บันไดลิง
ที่เขาไม่มีบันไดเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ
อะไรวะ
นี่ไงทุกคน นี่เลยครับ อยู่ชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง บอกก่อนว่าบันไดไม่มีนะ มีแค่ชั้นนี้ เพราะว่าตึกเนี้ยสร้างไม่เสร็จเพราะเกิดเหตุก่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ตึก
ไอ้เหี้ยต้องวิ่งไม่ไหว
โอ้โห ต้องขาเจ็บ
อุ้ยหน้าขาวจั๊วเลย
<laughs> หมายมีผี
อย่างกับจูออนเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย อย่างกับจูออนน่ะ
ชัดชุดขาว ใช่ครับพี่วิ ชุดขาวเลย
จูออนผีญี่ปุ่นที่หน้าขาวๆไง ห้อยหัวมาเลย ไม่มีแล้วห้อยขอนี่แหละที่นั่งห้อยขาเขาบอกไอ้ตัวนี้เลยที่นั่งห้อยขาเออมันไม่มีบันได
ท้าด้วยท้าด้วย
เอ้าแล้วเขาขึ้นไปยังไงอะ
ไอ้สัตว์เขาผี
เออบันไดมันไม่มีนะเว้ย
มันไม่มีนะบันไดอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ยบันไดขึ้นไปอีกชั้นนึงอ่ะ
อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กรีดการอะไรกันน่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนวะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เขาห้อยหัว
คอยมาใหม่สิฉันไม่เห็น
หัวหรือขา นั่นไง ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตกใจอะไรมากมาย
เห็นแล้ว
แต่บางทีมันเป็นแบบ
เห็นแล้วฉันเห็นแล้วทุกคน
ขนลุกอะ
ทุกคนฉันเห็นแล้วมันขึ้นไม่ได้ทุกคน
ขนลุก ขนลุกมากๆ
มึงตั้งชื่อให้เขาเลย
นี่ไงคือที่มาของคำว่า ผีอีแหม่ม เพราะเขาตั้งชื่อให้เนี่ยครับ
เหี้ยมาตักผ้าหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนนี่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 ไม่เห็น นี่นั่งห้อยขามัวแต่นี่มัวแต่เล่นกันนี่นั่งห้อยขาอยู่นี่แล้ว โอ้ยขนลุกว่ะ
ทำอะไรอ่ะ โอ้
โอ้
แน่จริงแล้วมึงก็เอากูเนี่ยนี่มาผูกดูดึงขึ้นไปเลย
อ่ะ
เอากูขึ้นไปเลย
อ่ะ
เอามาดิเอาดึงกูขึ้นไปเลย
โอ้ยไม่เห็นน่ะ
กูเสียวอ่ะ ไอ้ต่อยไอ้ลบไอ้ลบ เดี๋ยวก่อน ข้างหลังมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยววิ่งมั่วเนี่ย
จุดตกตลอด
ทั้งตึกเลยนะเนี่ย
ใช่ ก้อยก้อยก้อยทาง ไม่มึงเดินดีๆเดี๋ยวโลนเวลานี้เขากระโดดนะใช่เหรอ
รู้ดีเคยโดดกับเขาไง
ทุกคนดู
มึงรู้เวลาโดดตรงนี้ได้ไงวะนาฬิกามันก็ไม่มีอ่ะ
เดินดีๆนะเนี่ย
มึงใช้อะไรอยู่วะดูดวงจันทร์เหรอ
เออ เขาบอกน่ากลัวจัง
มานี่ดิโอ้โหเห็นไหมล่ะ
อะไรอ่ะ นี่ทุกคนเดินอยู่นี่เนี่ยนี่ทุกคนอยู่ตรงนี้เลยครับเดินอยู่นี่เลยไม่มีบันไดขึ้นไปเขาจะขึ้นไปยังไงครับทุกคน โหชัดเลยอ่ะ โหชัดน่ะ
ไอ้ก้อยอย่าโดนก้อยอย่าโดนดึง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  อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ล่วงอีล่วง มาจ้าเอกกันหน้ากูหน่อยมา
มันจุดโดดตรงนี้เหรอ เรื่องไม่รู้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแม่งมีรูเฮ้ยมายืนให้ดูหน่อยดิ
เรื่องรูนี้ ชัด
ไหนอะกล้องอยู่ไหนวะแป๊บนึงกูตก
โอ้ยผมเอียงตามเฮ้ยนี่ไงผมทุกคนนี่ครับ เอาผมลงมาเลยนี่เลยเอาผมลงมาโอ้โหเห็นอย่างนี้นึกถึงอะไรรู้ไหมอ่ะ ผมนึกถึงตำนานเรื่องผีช่องแอร์เลยครับนี่เลยครับ คลิปนี้ผมให้ชื่อว่าผีครูเฝ้าโรงเรียนร้างครับนี่มาลองของกันที่โรงเรียนร้างครับผมล่าผีเฮี้ยนเพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่าจะได้เจอดวงวิญญาณของคุณครูที่นี่ไหมเสียชีวิตที่นี่ท่านเป็นคนที่รักในอาชีพคุณครูมากรักโรงเรียนมาก
มันถึงแก่ชีวิตเลยนะพี่ๆนะถึงอาจจะเป็นผู้ชายนะครับนะทั้งแท่งแท่งใหญ่ ก็ตามนะพี่แต่ก็เรื่องนี้ก็กลัวนะพี่ๆมันถึงแก่ชีวิตเลยนะพี่ๆนะ ไม่คุ้มกันทุกคนนะยังไม่มีแฟนไม่มีเมียด้วยทุกคน ให้นัด จานครับ ไหว้เลยไหว้เลย กูดูห้องนี้ให้ ระแวงไปหมดเลยวะ กูดูห้องนี้ให้
โอ้ยเต็มเต็มครับนี่ไง เหมือนชุดคุณครูเลยที่สอนครูผู้ชายนะครับ
ระแวงไปหมดเลยวะ
ตลกมากอ่ะ หายไปแล้วครับทุกคน
อะไรแบบ ระแวงทั้ง เข้าของครูนะ เข้าของค ครูแน่เลย
อุ้ย โอ้ตกใจเสียงไอ
ทักไหว้เสร็จยังอ่ะ
กำลังดูเพลินๆเลย
ตามมาเว้ย
คุณครูที่รักในอาชีพครูแล้วท่านเสียชีวิตที่นี่ครับ อาจจะเป็นเพราะโรคประจำตัว